ครับผมมื้อนี้เบิ่ง อ่าพามาเบิ่งแปลงพุทราของพี่ คณิษฐานะครับ เนาะช่วงนี้กำลังเก็บเกี่ยว ในช่วงปลายๆนะครับ แต่ว่า เอ่อเบิ่ง ต้นพันธุ์ครับเนาะ ก็กำลังงามครับเขียวขจี เขียวงามเขียวงามอุดมสมบูรณ์นะครับนั่นคือมันมาบ่งบอกถึงเรื่องของการให้น้ำให้ปุ๋ย น้ำถึงครับน้ำถึงเนาะ นะครับน้ำถึง โอ้ เก็บได้โดนอยู่ครับเพิ่นกำลังออกผลผลิตครับ พี่น้อง ในพุทรานมบ้านโพน แต่ว่าเพิ่นอยู่สามชัยครับ ขอขึ้น ที ไอ นะครับ เรื่องของคุณภาพและมาตรฐาน ครับเพิ่นกำลังเก็บเกี่ยวครับ เก็บเกี่ยวเนาะคนนี้คือผลผลิต ครับผลผลิตของเพิ่น ครับงามงามงาม เพิ่นสิเป็นรับจ้างเด้ เก็บโอ้ต่อพันธุ์ดูสมบูรณ์ ต่อพันธุ์เพิ่น นี่ ต่อพันธุ์พันธุ์ปลา ตัดแล้วก็ ต่อตาติดตา ติดตาครับติดตา แล้วอุดมสมบูรณ์ครับพันธุ์โอ้ พอเสร็จฤดูกาลแล้วมันก็สิตัดครับ อ๋อตัดปุ๊บ เกรียนเลยครับ เดี๋ยวต่อครับ อันนั้นโป่งไหม นะครับเออเพิ่นสิเอาไปขายแล้วครับ อำเภอสามชัยพุทราครับ กลางมุงพร้อมครับ กลางมุงกลางมุง โอ้เขียวงามครับผมนี่คือความอุดมสมบูรณ์น้ำถึงปุ๋ยถึง ครับ เนี่ยพี่ เพิ่นมาเก็บ ครับผล นี่แปลงคุณพีคณิษฐานะครับ โอ้ หาหกไร่ผมเนี่ย จุ้งจุ้งจุ้ง ครับ ต่อจากปีแล้วครับ
ต่อยี่สิบเจ็ดปี
โอ้ งามงามผมอุดมสมบูรณ์ ยี่สิบเจ็ดปี ต่อพันครับยี่สิบเจ็ดปี นั่นคือคุณลักษณะพิเศษของ ต้นพุทราครับทนแรงทนแรงทนแรง เฮ้มาติดตามคนฮอดพุ่นละ ยี่สิบเจ็ดปี ครับผมเอาครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม